สวัสดีค่ะแต่ที่จะไม่แต่งหน้าติดแล้วครับติด
วันนี้ วันนี้เราจะพาเราจะไปดู น้องเติร์ด มีการแสดงที่โรงเรียน จะไปดูว่าน้องเติร์ด จะสนุกไหม โอเคไหม
สนุกโอเค
ไปเดี๋ยวเราไป
แล้วมีของขวัญจะจะมีรถโป่งมีรถโป่งรถโป่งแต่
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนครับ เอากด stop ได้เลยครับ
ผมมา
นี่เด็กๆกำลังเตรียมตัวครับ
เอาเอา
เติร์ด ถ่ายเองไหม
อ่านี่เด็กผู้หญิง
ลิป
รองเท้าลูกเปียกลูกใครถ่ายแล้วอินเตอร์ถ่ายแล้วใช่ไหมลูก
ลิปสติกหายแล้ว ลิปสติกหายแล้ว
มาเร็วนิชามาลูก
พี่มนต์จนตัดบอกว่าตึงเพลง
บอกว่า ได้ได้ได้ลูก ไป ยิ้มเดี๋ยวลูก
พี่มนต์จนตัดบอกว่า ใช่ใช่ใช่
มีคนเท่มีคนเท่ มีคนเท่
เออ
เท่ไหม
เตอร์
มาน้องเต้จะมัด
ตั้งแบบ
อ่านิชา
เพลงอะไรครับ
เลยจึงดีทีให้ให้ผู้ใหญ่เข้าไว้ได้
อ๋อโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า bye bye กล้องหน่อยลูกเร็วเร็วเร็ว bye bye นะกล้องหน่อยเร็ว
อ่าเดินเลยอ่าเดี๋ยว เดินตามครูพี่หงมานะ
bye bye กล้องหน่อยเร็ว bye bye กล้องเร็ว
เดินตามครูพี่โอมค่ะเดินนิชาขามาเร็ว นิชาไปเลยลูกปัดตินนิชามาเลยลูกอ๋อไปเลย
อะไรที่ลงหา
เดินค่ะเดินโอเค อ๋ออาหารนะ
bye bye กล้องหน่อย
อืมจำ ไปเลย เล่นแรงๆเลยนะ
น่า
มีอีกชุดหนึ่งใช่ไหมคะ เอาแบบจุๆใจกันไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ นักแสดงที่เหลือมารับของรางวัลด้านล่างที่คุณครูพี่มนต์ได้เลยค่ะลูก
มาได้เลยจ้า มาได้เลยลูกมาเลย
น้องอยู่ฝั่งขนองไกลโพ้นที่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ คนที่คนที่คนว่ายน้ำข้ามคลอง คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักแสดงด้วยค่ะ รถด้วยค่ะ ผู้ปกครองท่านใดนะคะที่เป็นเจ้าของรถยนต์เจ็ดกไก่พสำเภาสี่เก้าสองหนึ่งกรุงเทพรบกวนไปที่รถของท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ประชาสัมพันธ์ย้ำอีกรอบนะคะ
นี่ลงด้านนี้
ผู้ปกครองท่านใดที่เป็นเจ้าของรถทะเบียนเจ็ดกไก่พสำเภาสี่เก้าสองหนึ่งกรุงเทพรบกวนไปที่รถของคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยค่ะ
ทำไมลงด้านนี้ลูก
ขอบคุณค่ะ อ้าวชุดต่อไปเป็นของน้องอะไรคะพี่ส้มโอ
ต่อไปจะเป็นของน้องอนุบาล
สองค่ะ
สองค่ะ
ปีนี้นะคะเป็นการจัดกิจกรรมปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นักเรียนสนุกสนานน่ารักเขาซ้อมกันอย่างเต็มที่
สวัสดีด้วยลูก ขอบคุณครับ